อ่ะโอเคเอา กลับมากันอีกครั้งกับการแนะนำภาพยนตร์ในแต่ละวัน เนี่ยไม่ใช่ แต่ละสัปดาห์แต่สัปดาห์ก็ไม่ใช่เพราะว่านึกจะลงก็ลงก็ไม่เป็นไรก็
แต่ละสัปดาห์ <laughs>
วันนี้ไข่ไก่จะมีภาพยนตร์อะไรมาแนะนำให้เราได้รับชมก็ ไปเลย
ก็คือว่าช่วงตรุษจีนใช่ไหมเราก็เลยไปหาหนังที่แบบว่ามีความจีนๆขึ้นมาก็เลยเป็นหลานม่าแล้วก็อินกับช่วงนี้ว่าเป็น รางวัลอะไรนะพลาดรางวัลออสการ์ไป
อ๋ออ๋อแสดงว่าเรารู้ว่าที่เราถ่ายเนี่ยเรารู้ว่าเรา <laughs> เราจะออนตอนตรุษจีนใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ตรุษจีนตรุษจีน
โอเคอ่ะ อ่ะเป็นอีกหนึ่งหนังตรุษจีนแล้วกันสำหรับปีนี้เนาะหลานมากอุ้ยหลาน <laughs> หลาน ก็เดี๋ยวให้คนดูแล้วเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงโดยไม่สปอย
ได้โอเคก็คือหลานม่าเป็นร่วมกับชื่อว่าพี่พัฒน์บุญนิธิพัฒน์ใช่ไหมก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวไทยจีนที่แบบว่า
อืม
อาม่าเขาก็ป่วยคนพบว่าเป็นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่ว่าลูกเขาก็มีลูกหลายคนใช่ไหมแต่ว่าครอบครัวแต่ละคนก็แบบไม่ค่อยว่างไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านคนบ้านคนรวยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบลูกผู้หญิงที่เป็น ไม่ไม่ได้รวยมากแต่ก็แบบไม่ค่อยว่าง
อ่ะ อืม
แล้วก็มีหลานอีกคนนึง ก็คือชื่อเอ็มแสดงโดยบิลกิน
อ้าวไม่ได้ชื่อม่าเหรอ
<laughs> ม่าก็คืออาม่าไง
อ๋อนึกว่าหลานชื่อม่า
นั่นแหละอ่าหลานอ่ะก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนตกงานหรือว่าช่วงกำลังเรียนอยู่หรือว่า drop เรียนเนี่ยแหละประมาณนี้แต่ว่า
อืม
<coughs> เออ gap year gap year เราก็จะหาเงินเพื่อมาเล่นเกมเพราะว่าแม่บอกว่าแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะไรอย่างงี้ เออเล่นเกมแต่ว่าก็ไม่
เฮ้ยโปรดิวเซอร์นี่ มัน <laughs> มันนั่งบอกตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า
<laughs> ก็
<laughs> ไอ้นี่
ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้แบบมีประโยชน์แบบไม่ได้ไม่ได้เงินเยอะอะอะแล้วทีนี้ไปเจอเหมือนลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
เขาได้มรดกจาก อะไรนะอากงปะ นั่นแหละว่าเป็นที่ดินเป็นบ้านเพราะว่าไปช่วยดูแลอากงในแบบช่วงระยะเวลาสุดท้ายของชีวิต
อืม อืม
แล้วเหมือนเขาก็เอ็มเนี่ยก็ได้แบบแรง inspiration เลยแรงบันดาลใจว่าแบบโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูแลม่าเดี๋ยวมายกบ้านให้อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
เผื่อม่าจะยกบ้านให้เผื่อแบบเป็นยกสมบัติมรดกหลังจากม่าตายไป
อืม
แล้วทีนี้
ก็หวังผลประโยชน์นั่นเอง
ถูกแล้วทีนี้มันก็เลยเหมือนว่าเป็นการแบบเราก็ไปดูวิธีวิไปดูชีวิตของทั้งสองคนว่าแบบ
อืม
การที่เด็กวัยรุ่นอะต้องมาอยู่ดูแลม่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนมาเรียนรู้ใหม่ว่าแบบม่าม่าใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวัน
อืม
จากแบบเด็กที่ เออตื่นสายๆอะไรเงี้ยก็ต้องตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อช่วยมาแบบจากที่เคยห่างกันเพราะว่าปกติอะเอ็มไม่ได้มางานงานอะไรหรือว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มาหามาเลยอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมาเหมือนมีความใกล้ชิดกัน
อ่าอ่า อืม
แบบเป็นครอบครัวอีกครั้งอะไรประมาณอย่างเงี้ย ใช่ซึ่ง มันก็เป็นหนังเรื่อยๆอ่ะแต่ว่า มันก็จะมีความ relate กับหลายๆครอบครัวเพราะว่าก็เป็นเหมือนครอบครัวไทยจีนด้วยคนไทยเชื้อสายจีนด้วยส่วนหนึ่งที่แบบว่ามีผู้สูงอายุมีคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่หนังมันนำสอดแทรกไว้นิดๆว่าแบบการเป็นลูกสาวในครอบครัวคนจีนอ่ะ
อือฮึ อืมอืม
มันก็จะมีความแบบ ถูก treat ถูกปฏิบัติต่างกับลูกชายอะไรเงี้ยอยู่บ้างเพราะว่าแบบมาในเรื่องอะมาก็เหมือนจะรักลูก
อ่าอ่า
ที่เป็นลูกชายมากกว่าไม่ว่าจะแบบทำตัวเหลวแหลกยังไงเงี้ยก็จะให้ตังค์แบบช่วยตลอดอะไรเงี้ย
อืมอืม
ในขณะที่แบบลูกสาวแบบทำทุกอย่างแบบมาหาม่าอยู่เสมอดูแลม่าพาม่าไปโรงพยาบาลก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีความน้อยใจเกิดขึ้นนะตรงนั้นนิดนึงซึ่งคิดว่าเคยฟังจากเพื่อนที่เป็นครอบครัวคนจีนเนี่ยเขาก็จะพูดแบบเสียงเดียวกัน
ก็คือมันก็ยังมีแบบนี้อยู่
ว่ามัน ใช่มันก็จะมีความเหมือนรักลูกไม่เท่ากันใช่แต่ว่า
ความเหลื่อมล้ำ ของอันนี้อยู่โอเค
ก็คิดว่าเขาคงจะรักเหมือนกันแหละแต่แค่แบบเหมือนมันเป็นวิธีปฏิบัติของเขามั้งไม่ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่อันเนี้ยก็คือชอบชอบตรงนี้ด้วย
อืมอืม ก็แสดงว่าในยุคปัจจุบันก็ยังมีความเหลื่อมล้ำตรงนี้อยู่ว่าถ้าครอบครัวคนจีนต้องต้องลูกชายต้องเป็น priority หลัก
ถูก
ลูกสาวก็อ่าถ้าแต่งงานออกไปไวไวๆได้ก็ดีอย่างนี้ป่ะอ่า
ถูก ใช่ก็คือแบบแต่งงานออกไปก็คือเหมือนไปเป็นครอบครัวคนอื่นแต่ว่าถ้ายังไม่แต่งงานก็คือแบบก็ต้องดูแลพ่อแม่แต่ว่าก็คือจะได้รับการปฏิบัติที่แบบแตกต่างจากแบบ
อืม อืมอืมอืม
ลูกชายอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบหนังคนแก่กับเด็กอะวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้ทุกคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันที่แบบว่าคนที่ผูกพันกับแบบคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาอย่างเงี้ยว่า
อืม อืมอืมอืม
อืมเขาก็แก่แล้วอะไรประมาณอย่างนั้นเขาก็มีความแบบน่ารักของเขาแต่ก็มีความดื้อของคนแก่ด้วย
อืม
ใช่มันเป็นหนังครอบครัว ซึ่งเหมาะกับการ เอ่อดูแบบเป็นครอบครัววันหยุด ตรุษจีนอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เป็น
อืม เห็นเคยเห็นเคยเห็นใน TikTok เขาบอกว่าเอ่อ reaction ของคนที่ไปดูก็คือน้ำตาแตกกันหมดเลยเหรอ
ถูก
เท่าที่เห็นอะ
ใช่ถ้าในโรงนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเป็นในโรงไม่แต่คือหนูอะรู้คือเราไม่ได้ อ่าหนึ่ง
เอานี่ดูแล้วน้ำตาแตกของเขาเนี่ย
มันก็ซึมซึมอะ
ง่วงเหรอ ว่า
<laughs> มันก็ซึมซึมแต่แต่คิดว่ามันเราอาจจะไม่ได้ relate มากเพราะเราไม่ได้เป็นครอบครัวคนจีน
ด้วยไหมแล้วแล้วก็บางเอาสมมติเอาสำหรับบางคนที่โตมากับมีปู่ย่า
อืม
เคยเลี้ยงมาด้วยปู่ย่าใช่ไหมก็อาจจะมีผล
อืม ก็ถูกก็ใช่
แต่สำหรับบางคนไม่มีปู่ไม่มีย่าก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างนี้ป่ะ
อืมใช่แล้วมันก็จะเหมือนแบบบอกว่าเออเหมือนเป็นช่วงแบบปลายของชีวิต
อ่า
ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยเราก็เหมือนต้องใช้เวลากับเขาให้มากที่สุดให้แบบเป็นช่วงเวลาคุณภาพประมาณนั้น
อืมอืมอืม อืม
ใช่คนเขาก็เลยอาจจะคิดว่าแบบ
อืม
เออเดี๋ยวเราต้องกลับไปดูแลกลับไปหาปู่ย่าตายายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
อ่า อ่าอ่า
มันซึ้งประมาณนั้นใช่
อืมเห็นเห็นเขาบอกว่าดารา คนที่เล่นเป็นอาม่าก็คือเรื่องแรกใช่ไหมแล้วก็เราตลาดแตกเลยใช่ไหม
อืม
เออแกแกชื่ออะไรนะนั่น
ใช่ เขาชื่อว่า
แกแกก็เป็นอาม่าจริงๆเออ
คุณยายแต๋วอุสา
ก็คือเล่นเรื่องแรกก็คือโดนเลย
ใช่ แต่ว่าก็เขาก็แบบคิดว่าในชีวิตจริงเขาก็คงเป็นอาม่าแหละ
แบบแบบนั้นประมาณนั้นอืม
เออใช่เพราะว่าเขาก็ดูแบบปกติเขาเรียกอะไรเป็นเป็นผู้สูงอายุที่แบบ มี character นั้นอะ
อืมอืมอืม
ถูก
มีฉากอะไรไหม ที่แบบว่า เสียน้ำตาแน่ๆในหนัง
อืมจริงๆอ่ะเออมีมีฉากหนึ่งที่แต่ว่ามันก็จะมันจะ spoil นิดนึง เพราะว่าอ่ะพูดง่ายๆว่าเหมือน
อือฮึ
มาเคยอยู่บ้านตัวเองมาแล้วต้องไปอันนี้แอบ spoil เลยไปอยู่บ้านพักคนชรา
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ เออเศร้านิดหน่อย
อืม
ใช่แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรมากกว่านั้นที่แบบว่าตัวเอ็ม ไปทำอะไรกับม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็
เฮ้ยเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขาหาว่า
ต้องไปดู
spoil อีก
ก็ต้องไปดูกัน
แต่ว่าคนน่าจะดูเยอะแล้วแหละคิดว่าเขาน่าจะมีคนได้ดูเยอะแล้วแหละ
ใช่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 ชอบอีกฉากที่เอ่อคนพี่น้องแบบเหมือนรุ่นแม่รุ่นแม่ของเอ็มอะทะเลาะกันแบบ
อืม อืม
อาเขาเรียกอะไรนะอาเจกกับแม่ทะเลาะกัน
อืม
ว่าแบบเหมือนพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยแบบเป็นผู้ชายแบบแม่ก็รักมากกว่าให้เยอะกว่าแต่แต่เป็นผู้หญิงที่ทำทุกอย่างในบ้านที่เป็นทั้งแบบ แม่เป็นสะเป็นเมียเป็น ดูแลพ่อแม่แต่ว่าทำไมแบบไม่ไม่ได้อะไรเยอะเท่าลูกชายอะไรเงี้ยก็แล้วมันมีการฟาดฟันทางอารมณ์นิดนึง
อืมอืมอืม แต่ถ้าแต่ถ้าคนดูมาตั้งแต่แรกๆตอนจบนี้พอเดาได้ไหมหรือว่าเดาไม่ได้เลยหรือแบบยังไงก็ยังพอเดาได้อยู่ใช่ไหม
อืม ก็เดาได้คิดว่าคิดว่าก็เดาได้คิดว่าเดาได้เพราะว่าแบบ
อ่า
มันมันก็ตั้งแต่แรกแล้วอะว่า อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ how to make million before grandma die ใช่ไหม
อืมอืม
อ่ะมันก็บอกไปแล้วว่าแบบสุดท้ายมันจะเป็นไง
อ่าโอเค
ใช่ใช่
ก็คือเป็นหนังสำหรับ ก็ก็ตีว่าดูดูได้ทุกทุกครอบครัวแหละ
อืมทุกเพศทุกใช่ทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัย
เนาะ เออเพราะว่าอ่าบางบ้านก็อาจจะไม่ใช่จีนแต่ก็มีปู่ย่าบางบ้านก็ไม่มีปู่ย่าแต่ก็เป็นจีนก็จะมีความคุ้นชินในวัฒนธรรมความเป็นจีนอยู่ก็อาจจะโอเคหนังนี้อาจจะ ตอบโจทย์ก็ได้โดยรวมเป็นยังไงโดยรวมเหมาะสำหรับใครแล้วให้คะแนนเท่าไหร่
โดยรวมคิดว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะแต่ว่าถ้าคนที่อินมากๆอะก็น่าจะเป็นครอบครัวคนจีนแล้วก็เป็นแบบ ลูกหลานที่โตมากับปู่ย่าตายายอ่ะ
อืม
ก็จะอินคิดว่าจะอินมากเป็นพิเศษแน่นอนแล้วก็แบบคนที่
อืม
sensitive เรื่องแบบคนแก่อะ
อืม
ก็น่าจะอินมากๆใช่เพราะว่าแบบลองดู <coughs> feedback จากหลายๆคนอ่ะก็จะเป็นแนวๆนี้ว่าแบบทุกคนคือ มีความ sensitive กับเรื่องครอบครัวเรื่องคนแก่อะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ให้คะแนน
อ่าอ่า
ให้แปดเต็มสิบละกัน เพราะว่า คิดว่าถ้าถ้าทำเรื่อง สำหรับเราอะเราเราไม่ได้ร้องไห้หรืออะไรขนาดนั้นใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าตอนใกล้ๆจบอะมันอาจจะทำให้มันพีคไปได้มากกว่านั้นอีก
อืม
ให้ให้แบบซึ้งกินใจมากๆไปเลยอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบทัชได้อีกหลายๆคน
สำหรับใครที่ยังไม่ดูหลานม่าก็ไปหาดูกันได้ใน Netflix หรือร้านขายยาแผงปัจจุบันทั่วไป มีโอกาสก็พาครอบครัวไปดูได้ในช่วงวันตรุษจีนนี้ไปดูที่ไหนก็ดูใน Netflix ดูที่บ้านนั่นแหละโอเควันจ่ายวันไหว้อะไรเสร็จโอเคก็ไปดูหนังกันเผื่อได้ซึ้งๆกัน อันนี้ล่าไข่ไก่จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังก็ติดตามกันไว้ที่ตรงนี้กด subscribe ตรงนี้เลย นะโอ้โหยูทูบเบอร์มากเลย
<laughs> โอเค